ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับบักเซียนวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลวันนี้มาอยู่กับยูโรปาลีกกันนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเจอกับ F บอกนะครับ เรามาดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันดีกว่านะครับทั้งสองทีมนะครับไม่เคยพบกันมาก่อนครับเป็นการพบกันครั้งแรกนะครับมาดูฟอร์มห้านัดล่าสุดในรายการนี้กันนะครับทางด้านของสเปอร์นะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับล่าสุดไปชนะทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์มานะครับสามประตูต่อสองนะครับมาดูทางด้านของ F บอกกันบ้างนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับล่าสุดไปชนะทางด้านของนีสมานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาดูผลงานห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันดีกว่านะครับเป็นทางด้านของสเปอร์นะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับล่าสุดนะครับไปแพ้ของทางด้านเลสเตอร์มานะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูทางด้านของ F บอกกันบ้างนะครับชนะสามแพ้สองครับล่าสุดไปชนะทางด้านของนีสมานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาดูแผนการเล่นของทั้งสองทีมกันดีกว่านะครับเป็นทางด้านของสเปอร์นะครับจะเล่นเป็น สี่ สาม สามนะครับ F บอกจะเล่นเป็น สาม สี่ สามนะครับการคาดการณ์วันนี้นะครับเจ้าถิ่นสเปอร์นะครับผลงานกำลังมาดีนะครับช่วงนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่างานเข้าแน่นอนครับเพราะต้องรับมือกับทีมเยือนอย่าง F บอกนะครับที่ฟอร์มกำลังมาดีเหมือนกันนะครับในช่วงนี้แต่ในรายการนี้นะครับเสมอมาในเกมล่าสุดนะครับก็จริงแต่ก็เป็นเพราะว่าทีมไม่ลงตัวนะครับจากสถิติที่เจอกันมานะครับนั้นแม้ว่าจะเสมอกันมาแต่เทียบฟอร์มแล้วนะครับเป็นทางด้านของสเปอร์นะครับข่มอยู่นิดหน่อยนะครับมองแล้วก็ไม่ได้แพ้อะไรกันมากนักนะครับเกมนี้สเปอร์นะครับทุบบทไม่สนลูกใครแน่นอนครับเชื่อว่าเกมนี้ครับทางด้านของสเปอร์นะครับจะบดขยี้ทางด้านของ F บอกไว้ได้อย่างแน่นอนครับเมื่อพิจารณาจากเลทภาพรวมต่างๆแล้วนะครับแนะนำอยู่ต่อเลยครับไม่ต้องรอลงอาญาขอฟันธงได้เลยนะครับ รอรับทรัพย์ได้เลยสเปอร์ลีลาเด็ดแน่นอนครับ ราคาเปิดมานะครับเป็นทางด้านของสเปอร์นะครับต่ออยู่ที่สองลูกครับผลที่คาดว่านะครับสเปอร์ชิวนิ่มแน่นอนครับ สามศูนย์ แน่นอนครับไม่ต้องคิดเยอะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจอยากเข้ามาดูแนวทางในบ้านของเรานะครับสามารถแอดบ้านเขียวมาได้เลยนะครับ แอด บี เอส เก้าเก้า วัดบอลต่อแล้วไปต่อกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆฝากไว้ให้คิด